เอามาแล้วเหรอ
โหขอโทษทีว่ะรถมันติด
ช้า
อ๋อ
ติด
เร็วหน่อยเดี๋ยวนี้ร้อนนานแล้ว
ติดมากเลยฮะ
นะ
ตังอ่ะ ตังตัง
ตั้งเหรอ
เออดูไพ่ก่อนต้องดูไพ่ก่อนต้องดูไพ่
โอ้จะเล่นกันไม่ลงตังไม่เป็นไร
อ่ะกูลงเลยกูมั่นใจไงกูก็
ก่อน
โอ้ลงลงแล้วใช่ไหมไปเปิดเพลงด้วย
กิน อ่า
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเงิน
เจอกู สองดอลลาร์ยี่สิบบาท
เดี๋ยว โอ้โห
โอ้แต่สองดอลลาร์มันเท่าไหร่แล้วหกสิบกว่าบาททุย
แจกเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ถุย งั้นเดี๋ยวกูไปเปิดเพลงก่อนนะแป๊บนึง
โอ้ เออรอให้นะได้ ไปเลยไปเลยลูกไปเลยลูกอืมปาไปรัวๆไม่ต้องเช็คอุ้ยอ้าวอ้าวเอ้ย เอ้ยอย่าหาว่าโกงเปิดให้ดูอย่าหาว่าโกงอย่าหาว่าโกง ดูเจ้ามีแค่เจ็ด กากาก
ในกองนั่นอะไร
ฮะ กองไพ่ดิครับโอ้ได้กองอะไรกองการยูกิมั้ง เดี๋ยวเรียกโซเดียแม่งเลยไม่ใช่ แม่งมืออะไรเนี่ย เจ้าจะเล่นยังไงวะ เดี๋ยวนะไม่เจ้าเปิดใช่ไหมใช่ปะวะงงแป๊บนึงเออเจ้าเปิดเออตายแล้วก็แพ้ ไพ่เป็นไงรู้แย่ชัวร์ไพ่เจ้ามันสุดยอดมาก อืมขอเลี้ยงสักครู่
อืมคุ้มค่า
สุด อะไรเนี่ย แต่ยังแต่ยัง โอ้ไพ่เจ้าสุดยอด ยอดกับผี
มาไพ่ขนาดนี้
ตังเอ้ยอย่าลืมตังมานี่
จัดไป
ผมไม่ลงเจ้า
โอ้โหหมดตัว อือหืออื้อหือ
เฮ้ยที่บ้านบอกว่าอย่าใช้เงินเยอะไม่ใช่หรอ
มากไปบอล
หมดตัว
หมดตัวเลยโหมากกว่าตะบอลเยอะเนี่ยตะบอลห้าร้อย อ้าวมันทำไง บอลนี่ ลงให้เลยเนี่ยตองเนี่ยตองมากเลยสามมามาอืม เฮ้ย ฟิล์มตังไม่เอาตังไม่เอาฟิล์ม
ลงอะไรดีวะ
ไม่ลงเหรอ
อื้อหืออื้อหือ
เฮ้ยบอกนะแค่สามก็ผ่านน่ะ
ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง
อะไรเนี่ย
จัดไปอย่าให้เสีย
โอ้
เฮ้ยโป๊สองเฮ้ยมาไงวะ
<laughs>
มีเหี้ยอะไรสู้เลยฮะ
โอ้ยสัตว์ผู้นี้ผ่านเลย
บอกแล้ววันนี้พี่มากับดวงไอ้น้อง
โอ้ผ่านเลย
ผ่าน
อะไรเนี่ย
ผ่านเหรอโอ้โห
เปิดเลยหืม
โหนายไม่ใจกันเลยครับ
คืออะไรแบบ รู้มีแค่นั้นเลยดิเดี๋ยวนะเฮ้ย อะไรอ่ะโกง
เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้เอง
โหดู
โอ้โถใครจะโกงเพิ่งมา
ทำไมมือดียังว่าผ่านไอ้เหี้ย
เออ แม่งผ่าแล้วเซ็ง แม่งโดนแดกเหงียมเลยแม่ง
นี่เก็บไป
หมดแล้วมั้งบ้าเปล่า
ขอโทษนะครับ
โอ้ย มีอะไรเปิดไหมหมดเลยมา โอ
วันเนี้ย้
สามสี่ห้าแล้วเนี่ย
พี่อ่ะ วันนี้พี่มากับดวงไอ้น้อง
โอ้เลิกเลิกเก็บเงินไปเลยแม่งเซ็งแล้วหมดเงินไปสามพันแล้วเนี่ย
อ้า
เซ็งวู้
ว
แม่ง เซ็งเว้ย
เงิน
วู้อะไรเนี่ยวันนี้ แม่งเซ็ง
ไปแล้วเว้ยโชคดี
โอ้โหไปอะไรไปส่งด้วยวู้มานี่เลยมา โอ้เฮ้ยฝากเก็บไพ่ด้วยเดี๋ยวตำรวจมา
เฮ้ยโชคดีเว้ย
ว่าเสียตังค์หมดเลย
หมดไปสองพันแต่มาบ่นแต่หมดให้อ่ะ โอ้ แม่งเกินไป เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเชี่ยวไอ้สัตว์เอามามาโอ้โหเดี๋ยวไป
เอาไปไป
โอ้โหเหี้ย
เออเออแจกแจกดีมากแจกดีมากแจกดีมากขอบคุณนะเออเจอกันเว้ยเจอกัน
โอ้โห
ผ่านไปสองปีที่เธอ ลาหายจาก เขาเขาว่าพ่อแม่เธอพาไปขาย เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ จากเจียงไฮ้ไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านนา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ทิ้งความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย ช่วยกันทำนาปลูกข้าวยังพอได้อยู่
ชัวร์นะมึง
แล้วจะร้องว่า
แน่ใจนะ
the best
เฮ้ยคัดคัดด่วนคัดด่วน
ไผ่เหี้ย